แซ่บ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชวนกินตำซั่วค่ะ พอดีว่าอยากกินตำซั่วค่ะ มาค่ะ ตำซั่วขนมจีน นี่ ความอยาก ความอยาก กินตอนไหนก็แซ่บเหมือนเดิมค่ะ ในผักก็จะเป็นอันนี้ดอกหอมลวก ได้มะเขือ ดอกหอมลวก กรอบ อร่อย แซ่บ กรอบมาก สดๆ ตำใส่หมูยอ ตำใส่บักกอก กินตอนไหนก็แซ่บเหมือนเดิม กรอบ กรอบแล้วก็หวานอยู่ อยากกินค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ